พูดถึงว่าเพื่อน
ว่า
เด็กและคอร์ดเขาน่าจะ collab ทำต่อจนถึงภาคปัจจุบันเนาะ
ก็ดี
อยากเล่นแจ็คเดอะริปเปอร์โอเว่น
เชียร์วอลลุ่ม
อากิวน่าจะกวนตีนให้ได้ฮะ
ฮาอยู่
คิดสภาพแบบคาชิวะกดออเดอร์เต้นนะเพื่อน
เฮ้ย ก็หาไป
บุดดานี้เปลี่ยนอาวุธได้
เออรู้
มีเจ็ดอาวุธอะ น่าจะกาวน่าดู
โอเค เดี๋ยวละ
มาเลย
มาเลยท่าน
ทันสุด ทันสุด สร้างห้องแล้วเพื่อน
เข้ามาละ
มาเลยทันสุด ส่วนข้าซาซากิโคจิโร่ อือ
เดี๋ยวเมื่อกี้ก็เป็นสี่
สุดยอด <coughs> อ่าฮะ โซบาร์หนึ่ง สอง top deck เอา เอา
อะไร
เปล่ามัน มัน
<coughs>
จับ deck เฉยเลยเพื่อนแป๊บหนึ่งนะ
อืม อะไรวะ
ขออนุญาต
อืม
เมื่อกี้อยู่ๆมัน
อะไรวะ
กดแล้วมันเข้า deck ไปเฉยแล้วอะ เอ้า แล้วกูเอ้า
<chuckles>
แป๊บเพื่อนเอาใหม่ดิ หลอนวะเมื่อกี้หลอนวะ
อืม
กูเป็นไรวะ
ไม่รู้
อืมโอ้โห พอรีใหม่ปุ๊บนี่มันให้ทีเด็ดกูเลยวะ
อะไรวะ
ไลท์ <coughs> เอานะจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะ
เออ
นี่นะลงดรอปนะ
เปิดบัสหนึ่ง
อ่า ดูกองนะหนึ่งใบนะ ไว้ใต้กองนะ จั่วนะจบนะ โอเคซึ้ง หุย ท่านสุดอารมณ์ดี
รียูสสุดเปิดเจ็ด หาสุดมันก็เดอร์สุด ว้าวสุดยอดว่ะ
อิสมีสุดว่ะ อย่าบอกนะว่าเพื่อนกูนี่สุดทั้งเด็กเลย
เปิดเจ็ด เปิดสุดหนึ่งใบขึ้นมือหรือไม่ออเดอร์สุด
มันสุดทั้งเด็กเลยเหรอ มันสุดทั้งเด็กเลยเหรอ
แล้วก็ สับเด็ก แล้วก็ ไปเลย สตีบไปเลยไปเด้อ ใส่มือฮิว
โอ้ my god
เฮ้ยไม่ได้แก
เอาไม่ได้แก้ลืมไปเป็นบุญหิว
อืม
คีทิก
เอ้ยเว้ยโป
โป้ยโป้
<chuckles>
โป้ยโป้
<chuckles> เย้โปรโมโปอะ
โป้เว้ยโป้ อืม ไลท์ ซาซากิโคชิโร่ โอ้ ซาซากิโคชิโร่ เคียวรุนฮิว โซบรัสหนึ่ง หา ชืบ หา วอลแคลี่ที่มีวอลุนขึ้นมือ เอา ไหนอะ ขึ้นมือไง เออ แล้วเมื่อกี้ไปไหนอะ เอ๊ะถ้ากราฟไปเมื่อกี้ไปเอ้ยมันกี้เมื่อกี้มันไม่มีอะไรเพิ่มมาบนมือกูใช่ไหม
อ้าว
ไม่ไม่มีเพิ่มมาใช่ไหมโอเค
ไม่เห็น
งั้นก็ทิ้ง โอเค อืมไป ไปเลยซาสกิโคจิโร่
ไม่ป้องกัน
โอ้ท่านสุดไม่ป้องกัน ฮิวทรี โอ้สุดได้ครี
โอ้
ตี
ทอป้องกันท่านพ่อ
เฮ้ย คนละ
เนี่ย เนี่ย พอกัน ท่านพ่อ
ปาน เดี๋ยวพ่อทอมันโอดิน
นั่นแหละ กล้ามใหญ่ขึ้น
ท่านโหลน
เมื่อไหร่เขา เปิดท็อปห้าขอเรียกกาดฝั่งพระเจ้า
นี่เฟิร์นในอนาคตหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ติด ฮะ
นี่เฟิร์นในอนาคตหรือเปล่า
เฮ้ย แข็งแกร่งเหรอพระเจ้าอ่ะ
กลายเป็นกล้าม แค่นี้ก็แบบ
คอ
หนักมากแล้ว
ทีนี้ก็หนักมากแล้วใช่ไหม
จุดไฟเมื่อวานนะหนักมาก
จริง เฮ้ ก็ ไปเลย แบทเทิล อากาศโจมตีเอฟเฟกต์ของ vanguard เมื่อโจมตีทำงานเมื่อการโจมตี ฟอนต์ของเทป เอ้ยเผาเทพบวกห้าพัน ใช่ไหมเพื่อน
ถ้าฟอนต์รอมี ก๊อตสามใบ ตัวเองบวกห้าพัน
มีสามใบ บวกห้าพันใช่ไหม
อืม
อย่าต่อยมันสมัย
ไหมกาด โอ้
ตี
โห ไหมกาด
ตรีรี
กูว่ากูชักจะเจ็บเกินละการ์ด
อ้าว เถินเอ็น ทำบายตัวเอง
บายอะไร
บายตัวเองไอ้อะไรวะเนี่ยไม่ใช่โชว์อะไรเนี่ย ไม่ให้กูโชว์อะ
skill ของมันก็คือเมื่อจบ
นี่บาย
turn ทำ damage ใส่ตัวเองในสภาพคว่ำหนึ่ง damage แล้วเพื่อนกูมีสองตัว
เอื้อ กริอ่า
สภาพความเพื่อนเออ
เออความสิ เอ้า
เออ
ความไม่สิ เข้ามาเลย ฉันเล็งพลังแล้วเอ้ย เข้ามา
โอเค ท่านสุดมัน skill อะไรวะ ทำไมมันเอาการเข้า damage ตัวเอง มันหมายความว่าอย่างไง
นั่นสินะ ทำไมกันนะ
ride ซาซากิโคจิโร่ skill ทำงาน แสดงไปบนสุดของกองหนึ่งใบ โอ้ my god
เป็นกู ซาซากิโกจิโร่
ไม่ติดเผ่ามนุษย์ ไม่ได้ soul charge ไอ้ควย
มันไม่ใช่คนตรงไหนวะแบงค์มันไม่ใช่คนใช่ไหม
มันเออมันไม่ใช่คนเพื่อน เห็นอย่างนี้แต่เขาไม่ใช่คน
โอ้
<laughs> กูจะรู้อะ
เข้าใจ
โวลุน หาวะ
มันไม่ใช่คนนะ
มันไม่ใช่คน
มันเป็นปีศาจนะ
เพิ่งเห็นว่าทิกเกอร์ไม่มีเผ่า
ทำไมวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เท่ว่ะ
ขอ ไอ้หนู ขอแป๊บนะ ไอ้นี่โซบัสสามตัวหนึ่ง โอเค ไม่มีอะไร อันนี้ skill ทำงาน ปั๊มหนึ่ง เอา rear guard หนึ่งใบเข้า soul ฝั่งตรงข้ามเลือก bind unit ตัวเองหนึ่งใบ
ไปเลย บาย
ฮะอ่าใน drop ใน drop เพื่อนใน drop
ออยดอก
ใช่ใช่ใช่
อ๋อมึงบอกมึงบอกครบเซ่
ขอโทษทีครับ
บาย
พาวบวกห้าพันเค skill ของไอ้หนูนี่ พาวบวกสองพัน สลับช่องกับบุญฮิวหน่อย <coughs> โอเค ได้เวลา ตีเลยโคจิโร่
ฮ่า ไปกันซะ แล้วก็ ตั้งท่อ ชิวบวกห้าพัน
อะไรกัน ทันซูด ว้าว ทันสุดอย่างนั้นเหรอ มิดนี่หว่า twin drive first check second check front trig เอ๊ะทำไมเช็คได้ front แล้วมันไม่บวก van ช่างมันเถอะ ตี
ไปว่ากัน
ตี
ไม่ว่ากัน
จบ turn
ถึงเวลาแล้วสินะ ไร สุด
เฮียมาแล้วสุด
หอยแก่
skill สุดแม่งโคตรสุดเลย
เทคเลสยูนิตหนึ่งใบ เปิดท็อปเด็ก เฮ้ยเซิร์ชยูนิต เด็กมุขอ ไปมือออเดอร์โซน เรส โอ้ยหมดเหล่ง โอโรกิ หกกิ โซบาสองใบ
นี้มันสูตรอาดามัส
เปิดท็อปเด็ก คอ ลงมา โอ้ โอ้สุด สลับมา ตัวนี้บวกห้าพัน
My God
พอ เอฟเฟกต์คุณเข้าห้องบริการเปิดท็อปหนึ่ง เอาไว้บนสุดหรือไว้บนสู ลายคอต อืม เขาจะบรับ แวนการ์ดของคุณเมื่อจบเทิร์นคริบวกหนึ่ง อะไรก็ได้ ถ้าออฟอนของคุณ บวกหมื่นนะ
ใช่แถวหน้าบวกหมื่น
ฐานะบวกหมื่น แล้วก็อีกฝ่ายต้องใช้การ์ดสอง
ฮะ
สองใบเหรอ เออ ที่ล่างอีกยู
มึงเลือกว่าจะทิ้งมือไหมถ้าไม่ทิ้งจะคว่ำ
ดิสการ์ดยู
damage สอง
ทิ้งมือ
โอเค
โอเคบวกหมื่น คนมา เป็นเกิด
มาเลย
บูทมันการเอฟเฟกต์ของสูตรพุทแอทแทกเคาน์เตอร์บัสหนึ่งใบสแตน
โอ้ กล้า
มีการซุดหนึ่งใบนี่แตนแม่งนี่แหละได้แค่นี้แหละฉกแม่งเลยสัตว์ ฮะไหนโอเวอร์การ์ดเลย
ใช่
จะเป็นไร เช็ค มือทริกเกอร์ พลังให้สุด กดฟูดดาเมจ เจอกันเช็ค สองมือสาววันการ์ด
อี อีไม่กล้า
วันการ์ดสามหมื่น
หูย
การ์ดเป็น เฮ้
เอาบวกห้าพันเลย
ใช่แล้ว ขอบคุณห้าพัน
โอ้ อืม
โอ้ย ใช้วงการวันนี้เป็น
มันโซบาร์เคาน์เตอร์ชาร์จได้ด้วย
ใช่เขาจะไปโซบอน
การ์ดชิวบวกห้าพันอินเตอร์เซฟ
เธอเน้น หุดเวฟ
แกล้งสมกับเป็นซุดจริงๆ ชึบ เมียนเฟส
ใส่ยางทำไมมันต้อง
ไล่ โซบาเลอร์
ทำมัน
ฮะ
แข็งแกร่ง
แสดงการ์ดหนึ่งใบคอลงมา โอ้ สกิลของ แม่งชื่ออะไรไม่รู้ลืมไปแล้วพาวบวกห้าปะ อ้าวเฮ้ย จากนั้น ขอเออไม่ต้องคอ ไม่ต้องคอทับ ใช้สกิลของโคจิโร่ ความหนึ่งเอาเรียกการ์ดหนึ่งใบเข้าโซฝั่งตรงข้ามเลือกบายการ์ดในดรอปหนึ่งใบ
บาย
บายไปยัง
บายแล้วไงบายแล้ว
โอเค มา แบทเทิลเฟส โคจิโร่ตี สกิล อ๋อเดี๋ยว
อ่าฮะ
ให้แวนตีเลย โทษที ผิดตัวนะ
ใช่ประมูลสามใช่ไหม
สองหมื่นสาม
ไม่ป้องกัน
ทวินไดเฟิร์สเช็คคีติคอลทิเกอร์ เซคันเช็คไม่มีทิก
เฮ้ย
เฮ้ย
หนูสิเออ
เฮอร์เมส
หยุด ลายมันคืนที่ฆ่าแล้ว พูดฟูหนึ่งดอมี
ตีสกิล โซบาร์หนึ่งใบ พาวบุกห้าพัน ห้ามอินเตอร์เซป
เป็น เป็น
เป็นสามห้า ห้ามอินเตอร์เซปนะ
พอวะ
เป็นเท่าไหร่วะสามแปดพอ
โอเคครับ
สิบห้าตีค้าง
เออ ไม่นะ
ทำสุดตึงมาก
โอเค เป็นเฟสเลย ไล่พอด activate persona light ตัวหนึ่ง เอฟเฟกต์ของชุด เลส เอ๊ะ ต้อง เละไปนี้ดูวะ เอาออเดอร์สุด หนึ่งใบ ขึ้นมือ
ซื้อ
ฉันไม่เหลืออะไรจะเสียใช่ไหม เหลือ จริงจริงวะ ไลน์ออเดอร์เอ้ยเอเนจีชาร์จเจ็ด
เฮ้ย
ตัวหนึ่ง
โอดิน
เฮีย หมดดิ ไร คัตเตอร์บัสหนึ่ง ฟอนบวกหมื่น
เออ เออน่ากลัว
ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบ เอ่อคีบวกหนึ่ง ทริง แบทเทิล บูทโจมตีเอฟเฟกต์ของสุด เคาน์เตอร์บัสสแตนจริง
มาเลยสุด ไม่กาด
หนึ่งสองที่ ว้า
คิติคอลทริเกอร์โป้ยโป
โจมตี สามเจ็ด ไปการ์ด
การ์ด เอ่อเท่าไหร่วะ สิออกเกินด้วยช่างมันการ์ดไปแล้ว
สี่หมื่นสามโจมตี
Perfect Guard
โอ้ แข็งแกร่ง
สมกับเป็นคนญี่ปุ่น
หรือ
Persona ไร คนญี่ปุ่น
เฮ้ย
คืออะไร ได้เวลาแล้วสินะ skill ของโคจิโร่ทำงาน ความหนึ่ง เอา rear guard หนึ่งใบ เข้า soul ฝั่งตรงข้ามเลือกบายการ์ดใน drop หนึ่งใบ
เอ๊ะ
พาเพิ่มห้าพัน มีสามใบหรือมากกว่าได้เพิ่มอีกหมื่น ไอ้หนูขึ้นมา skill ทำงาน ชึบ ไป battle phase ท่านโคจิโร่ตี
งั้นเหรอ
ใช่
เพอร์เฟกต์การ์ด
อะไรกัน twin drive first check front trig second check ไม่มี trig เอาแล้วนะ ทันสูตรตี skill ทำงาน soul blast หนึ่งใบ soul กูมีแต่โคจิโร่ไว้ พาวบวกห้าพันห้าม intercept จากนั้น skill ของ อาเจ อ่า บายการ์ดใน drop หนึ่งใบ
จบยังเพื่อน
ทำการ soul charge หนึ่งใบโอ้ไอเชี่ยเอ๋ยสี่สาม
โอเวอร์การ์ด
อะไรกัน ไอ้หนูนี่ได้พาวเพิ่มขึ้นอีกสองพันอ๋อแล้วก็ sentinel ไอ้ perfect guard ใบนั้นอะเอาไปบายด้วย
เนี่ยนะ
ใช่ ที่ใช้การ์ดเมื่อกี้ ไอ้หนูสามหก
เดี๋ยวกูอ้าวเอ้ย
ฟันสุด
ออกจากเกมไม่ได้ออกจากเกมเลย เฮ้ย เจ้าฟันสุดเหรอ อะไร
สามหมื่นหก เยอะ
คนที่การสุดคือไอ้เด็กเปรตเนี่ยนะ เฮอร์เมสออกมาแล้ว
จิตวิญญาณของซามูไรทั้งโลก
เออ ไปกลับ
สงสารไอ้เด็กเปรตนี่ไอ้ฟันสุด
ไปกลับ สุดบอกได้เลยไอ้หนู
สุดบอก หวย กูจะรั่ว
สุดบอกได้เลยไอ้หนู เธอต่อย
สุดบอก what the fuck
เนี่ยละ
ยอดว่ะ แกร่งสุดก็เป็นสุดจริงๆเลยอะ
ยูทิเกอร์
หิวที่แก
เออ เป็นไงล่ะ
โคจิโร่ ไปเล่นเด็กปกติมั้งไหมเพื่อน
ดีเหมือนกันเพื่อน
<laughs> เล่น record แล้วแม่ง ตอนนี้น่าจะเป็น record แล้วเพื่อน
จริง
หน้าหน้าแทบจะเป็นแร็กนาร็อกแล้วตอนนี้